สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ในรถ Fortuner นะครับ รถ Fortuner คันนี้ติดฟิล์มเซรามิก ไฮคู บานหน้าเป็น หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้ลูกค้าได้ดูนะครับ ความคมชัด ของบานหน้า และด้านข้างนะครับ ลูกค้าเลือกใช้เป็นตัวเซรามิก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของไฮคูเหมือนกันนะครับ ดูความคมชัดครับ เดี๋ยวจะพาไปดูด้านนอกนะครับ ความเข้มด้านนอกมืดครับ บุคคลภายนอกไม่สามารถมองเห็นได้ ลูกค้าท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ร้านเอกฟิล์มนะครับ ตามเพจเลยครับ